เอาใจสายของแต่งกันไปเลยกับเจ้าคันนี้ TOYOTA Vios ปี สองพันยี่สิบ มาพร้อมสเกิร์ตรอบคัน สำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถเก๋งสักคันนะคะ ที่มาพร้อมของแต่งแนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลย TOYOTA Vios ของเรานะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เลขไมล์ก็น้อยนะคะ เป็นรถปีใหม่ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตที่ติดตั้งให้ถึงรอบคันเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับดวงไฟโปรเจคเตอร์นะคะ คาดด้วยไฟ daylight นะคะ ลูกค้าอ่ามาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ดูแลรักษาง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ มาดูในส่วนของ control ด้านหน้ากันบ้างนะคะ เจ้าตัวนี้ก็ดีไซน์มาด้วยสีดำนะคะ ตัดกับสี pink gold เช่นกันจ้าในในส่วนของหน้าจอนะคะ ลูกค้าจะได้ไปในส่วนของหน้าจอระบบ touch screen หรือว่าระบบสัมผัสนั่นเองนะคะ พวงมาลัยก็จะได้แบบ multifunction เช่นกันนะคะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ นี่แอร์นะคะจะมีผลแสดงหน้าจอแบบหน้าจอ display นะคะ สามารถแสดงอุณหภูมิของแอร์ได้เลยนะคะ นี่มาดูในส่วนของเบาะกันบ้างนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว Mid นะคะ จะได้ในส่วนของเบาะหนังไปเลยนะคะ ดีไซน์นะคะ จะมีลวดลายตรงกลางเบาะให้ด้วยนะคะ รอยตะเข็บยังอยู่ดีไม่มีรอยขาดหลุดลุ่ยแน่นอนจ้า มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ดีไซน์มาเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ที่สำคัญจะมีระบบ ISOFIX ให้นะคะสำหรับบ้านไหนที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ สามารถติดตั้งคาร์ซีทให้ได้เลยนะจ๊ะ พูดไปเดี๋ยวจะหาว่าโม้ว่ารถของเราเป็นรถเดิมๆจริงๆอ่ะให้ดูเม็ดอาร์กันไปเลยนะจ๊ะลูกค้าอ่ะแข็งด้วยนะอ่ะ นี่เม็ดอาร์นะคะยังเรียงตัวชิดติดกันสวยงามนะคะ เป็นของเดิมๆแน่นอนนะคะ รับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สด้วยจ้า มาดูในส่วนของบั้นท้ายรถกันบ้างนะคะสำหรับไฟท้ายของเรามาพร้อมกับดวงโตๆเลยนะคะ อันนี้ตัวอักษรคำว่า Vios นะคะ สลักนูนขึ้นมานะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota นะคะ ที่สำคัญนะคะ เรามีในส่วนของกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระนะคะ ช่องเก็บสัมภาระมาพร้อมกับถาดพลาสติกนะคะสำหรับลูกค้าที่ไปจ่ายตลาดนะคะ มีของมีน้ำนะคะ ก็ไม่เลอะรถแน่นอนนะจ๊ะสำหรับด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับยางสเปซซึ่งเป็นยางใหม่เครื่องมือแม่แรงก็ยังอยู่ครบแน่นอนจ้า มาดูในส่วนของรอบคันกันไปเลยนะจ๊ะลูกค้าในส่วนของล้อนะจ๊ะอ่าในส่วนของล้อนะจ๊ะจะเป็นล้อแม็กเดิมๆของ Toyota นะจ๊ะมาพร้อมกับยางใหม่เป็นยางแม็กซิสนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ทางสีเส้นดอกแน่นๆเต็มๆกันไปเลยค่ะ ไม่มีปัญหาด้านการใช้งานแน่นอนค่ะชวบมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ลูกค้าแผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แผ่นมอกยังอยู่นะจ๊ะลูกค้าสำหรับแผ่นเพจจะอยู่ด้านข้างประตูนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ นี่ให้ดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆจากโรงงานนะคะคานหน้ายังตรงดิ่ง แสดงให้เห็นว่ารถไม่มีรอยชนหนักมาแน่นอนนะคะ นี่ขอบยางด้านบนนะคะ กดไปมีรอยบุ๋มคือของแท้แน่นอนนะจ๊ะไม่ผ่านการเปลี่ยนมาแน่นอนเม็ดอาร์คจุดอาร์คนะคะ ก็เป็นจุดเดิมๆนะคะ เรียงตัวสวยกันค่ะลูกค้าสังเกตให้ดีนะคะ ก็จุดแต้มสีก็จะเป็นจุดเดิมๆมาจากโรงงานเช่นกันค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจแล้วนะคะสำหรับเจ้าคันนี้อย่ามัวรีรออย่ามัวแต่เล็งอย่ามัวแต่มองนะคะ เดี๋ยวรถติดจองไปอีกนะคะ โทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หรือจะติดต่อหาน้องบินโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะพร้อมจัดให้ทุกคันดันให้ทุกเคสออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าที่สำคัญนะคะ จองเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีก สอง ครั้งหรือว่า สองหมื่น กิโล ดอกเบี้ยเริ่มต้นสุดพิเศษ สองจุดแปดเก้า เท่านั้นที่สำคัญนะคะ รับส่วนลดไปเลย ห้าพัน บาท แค่บอกว่ามาจากคลิปนี้น้องบินจัดให้แน่นอนนะคะ อย่าลืมนะคะที่สำคัญที่สำคัญนะคะ ลูกค้ามีขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะคะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบินเสรีไทย คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ